ตั้งใจแปลไทยโดย
มังงะ ช่องเราเอง
ทวีปชางเสวียน อาณาจักรอวี
เฮ้ยเจ้าได้ยินหรือยังว่าปรมาจารย์อวิเสวียนแห่งนิกายโอจีปรากฏตัวที่เมืองซิงเหอแล้ว ข้าได้ยินมาว่าพวกปีศาจเหล่านั้นใช้วิญญาณและเนื้อหนังของสิ่งมีชีวิตมาฝึกพลังมัน คนธรรมดาอย่างพวกเราล้วนตกเป็นเป้าหมายของพวกมันกันทั้งนั้น มันโหดเหี้ยมอำมหิตและโหดร้ายอย่างมากเลยล่ะ อย่าได้ตกใจไป ช่วงนี้มีผู้ฝึกตนฝ่ายธรรมะมาเยอะเลยล่ะ พวกเขาต้องจัดการพวกมันได้แน่ เจ้าพวกปีศาจเหล่านี้สมควรถูกตัดหัวให้สิ้นซาก
โอ้ ดูเหมือนว่าข้าจะอยู่ที่นี่ได้ไม่นานซะแล้ว ชูเสวียน อดีตศิษย์ฝ่ายในของนิกายอู่จี ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ข้าต้องหลบซ่อนหนีตายไปทั่วทุกสารทิศ เป็นคนที่ทะลุมิติมาแท้ๆ แต่กลับต้องตกต่ำแบบนี้ น่าอับอายซะจริงๆ บนแผ่นดินช้างเสวียนนี้ ข้าปราศจากทั้งชาติกำเนิดอันสูงส่ง และพรสวรรค์ในการฝึกฝนก็ตื้นเขินยิ่งนัก ใช้เล่ห์เพทุบายสารพัดจนแทบสิ้นเรี่ยวแรง ถึงได้เข้าร่วมกับนิกายอันดับหนึ่งแห่งแคว้นอวี อูจีจงได้ เพื่อยกระดับตัวเอง ข้าไม่เพียงบากบั่นฝึกฝนเคล็ดวิชาของนิกาย แต่ยังศึกษากว้างไกลถึงวิชาว่าด้วยแมลง พิษ การปลอมแปลง การเชิดซอมบี้ และศาสตร์ต้องห้ามต่างๆ ยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะฝ่าด่านเข้าสู่ช่วงหลอมลมหายใจได้ อีกเพียงก้าวเดียวข้าก็จะได้เป็นศิษย์สายตรงของผู้อาวุโสแล้ว น่าเศร้ายิ่งนัก นั่นเป็นช่วงที่ปฐมบรรพชนของนิกายอู่จีกลับคุ้มคลั่งจนหลุดเข้าสู่ด้านมืด ห้าสำนักใหญ่ฝ่ายธรรมะแห่งแคว้นอวี พร้อมใจกันประณามว่านิกายอู่จีคือนิกายแห่งมารและร่วมมือกันโจมตีเหล่าผู้อาวุโสระดับสูงของนิกาย บ้างก็สิ้นชีพ บ้างก็หลบหนี หรือไม่ก็ยอมสยบ ใต้หล้าแห่งช้างเสวียนนี้ข้าปราศจากทั้งตระกูลหนุนหลัง อีกทั้งพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรนั้นก็ต่ำต้อยยิ่งนัก ที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือวิชาที่ข้าฝึก เคล็ดวิชาคือโลหิต ต้องใช้โลหิตเข้มข้นปริมาณมหาศาล อีกทั้งฝูงแมลงของข้านั้นยังต้องหล่อเลี้ยงด้วยเลือดเนื้อสดใหม่ของสิ่งมีชีวิตอยู่ตลอด <coughs> หากไม่สามารถหาแหล่งพลังงานได้ทันเวลา ก็จะเกิดการย้อนกลับของพลังภายใน และพลังมารก็จะแตกซ่านจนถึงตาย ตอนนี้ร่างกายของข้ากำลังจะเข้าสู่สภาวะคับขันแล้ว ครั้งนี้ข้าติดต่อกับศิษย์น้องร่วมสำนักที่รอดชีวิตมาได้อย่างยากลำบาก เพื่อให้เขาเป็นช่องทางในการจัดซื้อของให้ หวังว่าเขาจะมาทันและสามารถแก้ไขปัญหาของข้าได้ เอ๋ ศิษย์พี่ฉูเสวียนในที่สุดท่านก็มาถึงแล้ว ท่านดูไม่ค่อยดีเลย ท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เหอเลี่ยงเจ้านำของมาหรือเปล่า ศิษย์พี่ ท่านช่างกล้าหาญนักถึงกับกล้าฝึกวิชาสายมารของนิกายเรา หากไข่มุกอสูรโลหิตพวกนี้ถูกห้าสำนักธรรมะใหญ่พบเข้าแล้วก็ ท่านได้โดนโทษประหารอย่างแน่นอน เฮ้อ วันที่เหล่าสำนักธรรมะใหญ่ทั้งหลายสร้างเรื่องใส่ร้ายเรา ว่าต้องโทษจนถึงขั้นล้างนิกายกันนั้น เราก็ถูกตัดสินประหารไปแล้ว จะฝึกหรือไม่ฝึกวิชามารมันต่างกันตรงไหนกันเล่า เฮ้อศิษย์พี่ฉูเสวียนข้าไม่ได้คิดอะไรมากขนาดนั้นหรอก ข้าแค่อยากจะบอกว่าทรัพยากรพวกนี้ไม่ได้หามาง่ายๆหรอกนะ ลำบากเจ้าจริงๆ มุกโลหิตเหล่านี้ถือว่าคุณภาพใช้ได้ นี่คือลิ่งเสือระดับต่ำสิบก้อนตามที่ตกลงกันไว้
ถึงเวลาเก็บกวาดได้เวลาลงมือแล้วล่ะ
เอ๊ะ จงสงบและตั้งใจฟัง
ใช้ลูกศิษย์จากนิกายอูจีล่อเหยื่อพวกนี้ออกมา แผนล่อเสือออกจากถ้ำแบบนี้ได้ผลทุกครั้งจริงๆถ้าจับมันได้เมื่อไหร่ต้องตรวจค้นอย่างละเอียดของดีในตัวมันคงมีไม่ใช่น้อย ฮ่าฮ่าฮ่าทรัพยากรที่มันกัดฟันดิ้นรนหามา ในไม่ช้าก็จะตกเป็นของพวกเราทั้งหมดกำจัดพวกนิกายมารแบบนี้ต้องถลกหนังถอนเส้นเอ็นไม่ต้องไว้หน้า
ชูเสวียนกำลังโกรธและเสียใจเนื่องจากกำลังถูกหักหลัง ศิษย์น้องข้ายังต้องการมุกวิญญาณโลหิตอีก เจ้าพอจะหาให้ข้าอีกได้ไหม ข้ามีนะ แต่เม็ดยานั่นมันใช้ในการรักษาแผลเฉพาะกับผู้ฝึกตนระดับก่อรากฐานเท่านั้น หรือว่าศิษย์พี่ของข้า ท่านเจอท่านอาจารย์ลิ่วกับพวกของเขาแล้ว เรื่องไม่ควรถามจงอย่าถาม หากเจ้ามีมุกวิญญาณโลหิตแล้วก็จงรีบนำมันออกมา มุกวิญญาณโลหิตมีราคาสูงไม่น้อย ศิษย์พี่คงจ่ายไม่ไหวกระมัง เว้นแต่ท่านจะพาข้าไปพบอาจารย์ลิ่ว ถ้าหากข้าได้ฝึกกับผู้ฝึกตนระดับก่อรากฐาน เช่นท่านลิ่วซือซูแล้วก็ ข้ายินดีมอบมุกวิญญาณโลหิตให้ท่าน โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย และยังจะแถมหินวิญญาณระดับกลางให้ท่านอีกหนึ่งก้อนด้วย หมายเหตุ หินวิญญาณระดับกลางหนึ่งก้อน มีค่าเท่ากับหินวิญญาณขนาดเล็กหนึ่งร้อยก้อน แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงมาก แต่ยังไงก็ตาม เพื่อเห็นแก่ความจริงใจของเจ้า
เหอเหลียงติดตามเขาไปแล้วเรียบร้อย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะสามารถจับปลาตัวใหญ่ได้โดยบังเอิญ เฮ้อเฮ้อฮิฮิฮิพร้อมลุย ของรางวัลนะหรือแค่สมบัติจากศพที่แบ่งกันก็ยังมากกว่าทั้งชีวิตจะหามาได้อีก หากข้าจับผู้ฝึกตนขั้นก่อรากฐานได้อีกคน ไม่ต้องคิดเลยว่าบำเหน็จจากนิกายจะล้นมือเพียงใด
สมแล้วที่เป็นศิษย์พี่รอบคอบยิ่งนัก เรือนหลังเล็กนี้รวมกับอุโมงค์ลับ เรียกได้ว่าไร้จุดอ่อนโดยแท้ ยังไงก็เถอะ เราต้องไปอีกไกลไหม ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้ว แต่หากศิษย์น้องร้อนรนและรอไม่ได้ล่ะก็ พี่ใหญ่คนนี้จะส่งเจ้าไปก่อนเอง ใต้ดิน ชูเสวียนกับหลิวเจิ้งซีอยู่ใต้ดินทั้งคู่ ไม่ต้องสนใจข้า เร็วเข้าอย่าให้พวกมันหนีไปได้
บุกเข้าไปแล้วจัดการพวกมันซะ วิ่งเลยลูกพี่ อะเอะ ท่านผู้อาวุโสมีศพแห้งตายอยู่ในนี้
โหดร้ายมากผิวหนังถูกลอกออกแม้แต่หนังศีรษะก็ไม่เหลือ นะนี่มันหรือว่าเหอเหลียง
คนที่อยู่ข้างนอกต่างหากคือชูเสวียนรีบออกไปแล้วพวกเราถูกหลอกแล้ว
นอกเมืองชิงเหอ หน้ากากมนุษย์ที่ถูกทำขึ้นอย่างเร่งรีบนี่ใส่ไม่สบายเลยจริงๆครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าแมลงสื่อเสียงที่ตรวจพบการซุ่มซ่อนล่วงหน้าจนสามารถเปิดโปงการทรยศของเหอเลี่ยงได้ แม้จะหลบหนีชั่วครู่ได้แต่จะหลบหนีชั่วชีวิตได้หรือเปล่า หรือว่าข้าจะต้องหันไปเข้าร่วมกับฝ่ายธรรมะด้วยงั้นหรือ ไม่ได้หรอกการเปลี่ยนไปฝึกเคล็ดวิชาฝ่ายธรรมะจะต้องลบล้างพลังบำเพ็ญเพียรทั้งหมดที่ฝึกมาตั้งแต่แรกและความเสี่ยงที่จะเกิดพลังย้อนกลับก็สูงอย่างยิ่งยิ่งไปกว่านั้นด้วยพรสวรรค์อย่างข้าถ้าเลือกฝึกวิชาฝ่ายธรรมะเกรงว่าจะตายเสียก่อนยังไม่ทันได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตก่อรากฐานด้วยซ้ำมีเพียงวิชามาที่เริ่มต้นง่ายและเห็นผลไวเท่านั้นที่จะทำให้คนธรรมดาอย่างข้ามีความหวังเพียงลิบหลีในการไล่ตามหนทางแห่งเซียนได้ หนทางที่เรียกว่ามารมัคคานี้ข้าจะต้องมุ่งหน้าต่อไปไม่อาจหันกลับได้อีกแล้ว ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่วันนี้ก็ยังเป็นวันที่ดี ไม่เพียงแต่ดูดพลังวิญญาณทั้งร่างของเหอเหลียงมาได้แต่ยังยึดสมบัติของนางมาได้ทั้งหมดด้วยกำไรเน้นๆเลยละที่คาดไม่ถึงยิ่งกว่านั้นก็คือ นางมีอาวุธวิเศษชิ้นหนึ่งที่เก็บไว้ในคลังสมบัติของนิกายอูจีอีกด้วย ได้ยินมาว่าสิ่งของชิ้นนี้มาจากสนามรบต่างแดนมีระดับชั้นสูงล้ำแต่จำเป็นต้องมีพลังวิญญาณและร่างกายที่เหมาะสมจึงจะสามารถทำสัญญาใช้มันได้จนกระทั่งนิกายถูกทำลายลงก็ยังไม่มีผู้ใดได้รับการยอมรับจากมันเลย ไม่รู้ว่าข้าซึ่งมาจากนอกดินแดนแห่งนี้จะสามารถเป็นข้อยกเว้นได้หรือเปล่า อะเอ๋ นี่มันคล้ายกับหนังหายนะวันสิ้นโลกที่ข้าเคยดูก่อนทะลุมิติมาเลยแฮะ หรือว่ามันจะเป็นเพียงภาพลวงตา เอ๊ะเอ๊ะ โดนดูด เกิดอะไรขึ้นกันนี่เราถูกดูดเข้ามาในกระจกงั้นหรือ นี่หรือว่าจะเป็นโลกงั้นเหรอ แล้วทำไมโลกถึงได้เป็นแบบนี้ไปได้สงครามโรคระบาดหรือว่าเอเลี่ยนบุกกันแน่เนี่ย ถ้าเจอผู้รอดชีวิตสักคนแล้วได้ถามข้อมูลก็คงจะดี ที่นี่คงไม่ใช่โลกเดิมที่ข้าเคยมีชีวิตอยู่หรอกนะ เออเอ๊ะ
งอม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 กิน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 
เยี่ยมในที่สุดก็เจอผู้รอดชีวิตแล้ว
ว้า
อะเอ๊ะผู้รอดที่ไม่มีชีวิต
ว้า ว้า ว้า
นี่มันซอมบี้ แส้เหล็กโลหิต อะไรกันที่แท้ก็แค่ทำให้ตกใจเปล่าๆ ความแข็งแกร่งของร่างกายนี่ไม่ต่างจากคนธรรมดาเลยสักนิด ต่อหน้าผู้ฝึกตนขั้นหลอมลมปราณแล้ว เจ้าแมลงนี่แทบไม่อาจต้านทานได้แม้แต่กระบวนท่าเดียว เอ๋แส้สังหารโลหิตต้องการที่จะกลืนกินพวกซอมบี้เหล่านี้งั้นเหรอ จะว่าไปแล้วพวกซอมบี้เหล่านี้ก็สามารถขยับได้นี่ งั้นก็ถือว่าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตงั้นสินะ ไม่รู้ว่าการใช้เลือดเนื้อของซอมบี้เพื่อฝึกเคล็ดวิชาและเลี้ยงแมลงพิษจะได้ผลหรือเปล่านะ โอ้ เยี่ยมไปเลยได้ผลซะด้วย ว่าแล้วเชียวเลือดเนื้อแบบนี้สินะที่ถูกปากของพวกเจ้านะ
ว้า
ถ้าเช่นนั้นล่ะก็ หลังจากนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าข้าจะฝึกวิชามารหรือเลี้ยงแมลงพิษ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาเลือดเนื้ออีกต่อไปแล้ว เมืองแห่งนี้ แม้แต่ทั้งดวงดาวนี้ก็จะกลายเป็นคลังทรัพยากรของข้า ยิ่งไปกว่านั้นการสังหารซอมบี้ถือเป็นการลงทัณฑ์แทนสวรรค์ไม่ส่งผลให้คุณธรรมลดถอยและจะไม่ถูกสวรรค์ของเผ่ามนุษย์ลงโทษ ข้าสามารถฝึกวิชามารได้ตามใจชอบเพื่อเพิ่มพูนพลัง สิ่งที่ไม่กล้าแม้แต่จะคิดและในอดีตไม่กล้าที่จะฝันถึง ในโลกแห่งการฝึกตนกลับสามารถไขว่คว้าและไล่ตามได้จริง วิถีแห่งอมตะ
มาพูดคุยกันหลังดูก่อนนะครับ เรื่องนี้ผมไม่เคยรู้ไม่เคยดูไม่เคยศึกษามาก่อน เราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนแรกเป็นตอนที่ตั้งใจแปลมาก หลังจากนั้นค่อยมั่วเอา ใครที่คิดถึงกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ จะได้กดดันให้ผมกลับมาทำคลิปต่อ <laughs> ฮ่าๆๆเรื่องนี้หวังว่ามันจะสนุกและทุกคนจะชอบกันนะครับ
To be continued.